และอีกหนึ่งข่าวดีนะคะก็คือการแจ้งวันออกอากาศรวมทั้งปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียกน้ำย่อยกันอีกหนึ่งคลิปสำหรับซีรีส์ Snowdrop ค่ะ ผลงานแสดงนำเรื่องแรกเลยของจีซูพี่ใหญ่แห่งวง BLACKPINK กับจองแฮอิน
낯설 고 신 기하 고
พระเอกเจ้าบทบาทเจ้าของรอยยิ้มสุดละมุนค่ะ
많 은 것들 이 다 너무 궁금해요.
โดย Snowdrop จะเริ่มออนแอร์นะคะตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมนี้ทางสถานี JTBC ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ล่าสุดพระนางจากเรื่องนี้ยังได้ไปถ่ายแบบกับนิตยสาร Harper's Bazaar ฉบับเดือนธันวาคม พร้อมกับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำและความตื่นเต้นก่อนผลงานลงจอ ซึ่งลุกออกมานะคะมุ้งมิ้งมากเลยทำเอา #Jisoo และ #Snowdrop เนี่ยครองเทรนด์อย่างร้อนแรงค่ะ มารอติดตามกันนะคะว่าผลงานซีรีส์เรื่องแรกอย่างเต็มตัวของจีซู ซึ่งได้ผู้กำกับและมือเขียนบทจากซีรีส์ Sky Castle เจ้าของสถิติเรตติ้งสูงสุดของช่องเคเบิลเกาหลีเนี่ยมาดูแลจะปังมากขนาดไหนค่ะ แล้วก็รอติดตามเลย Snowdrop นี่จะต้องเป็นซีรีส์ที่แฟนๆทั่วโลกรอคอย
อืม ใช่แล้วนะครับผม